ในโลกเวทมนต์ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตวิเศษ ป่าเอลิเดียคือหัวใจของทุกสิ่ง ลูน่าเด็กสาวผู้มีความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์วิเศษ แต่แล้วความมืดก็เริ่มคุกคามมายังป่าเอลิเดีย นกฟีนิกซ์ได้บอกลูน่าว่าเธอคือผู้ถูกเลือกให้ช่วยป่าเอลิเดีย ลูน่าเริ่มการออกเดินทางเพื่อค้นหาจุดกำเนิดของความมืดที่ปกคลุมที่นี่ ในป่าที่เต็มไปด้วยความอันตราย เธอถูกซุ่มโจมตีจากเงามืด จนเธอมาถึงสะพานเวทมนต์ที่พังทลายนี้ และแล้วลูน่าได้พบกับต้นตอของความมืดนี้ นั่นคือ Shadow Spirit เธอได้ใช้พลังเวทมนต์ของเธอเพื่อต่อสู้กับความมืด และเงาร้ายที่กำลังคุกคามป่านี้ลง Shadow Spirit มีพลังมากมายมหาศาล เกินกว่าที่ใครจะต้านได้ และแล้วลูน่าก็สามารถเอาชนะ Shadow Spirit มาได้ ป่าเอลิเดีย เริ่มฟื้นฟูหลังจากความมืดถูกทำลาย ชาวบ้านและสัตว์วิเศษ ต่างรวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของลูน่า ลูน่าและดราก้อนไลท์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในป่าเอลิเดีย